สอบถามแนวคิดแอดต้นฮอถ้าเรามีหนี้จำนวนหนึ่ง ถ้าขายทองที่มีแล้วปิดหนี้ได้ แต่ถ้าไม่ขายเราก็จะต้องผ่อนชำระไปเรื่อยๆ เป็นพี่ต้นฮอจะเลือกขายทองหรือผ่อนชำระหนี้ไปเรื่อยๆคะอ่าเป็นคำถามที่ดีนะครับ พี่ กัญญา มนใช่ไหมเออ คือคืออันดับแรกเลยผมผมอาจจะต้องถามกลับว่าเป็นหนี้อะไร เออ สิ่งแรกเลยที่ผมจะถามคือเป็นหนี้อะไร ถ้า เป็นหนี้ที่แบบเป็นหนี้ดีแล้วกัน มันจะมีหนี้ดีกับหนี้หนี้เสีย หนี้ดีอย่างเช่นพวก หนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้อะ ก็เช่นทำธุรกิจกู้มาทำธุรกิจ อันนั้นส่วนตัวผมมองว่าแยกกันเลย แยกพอร์ตกัน ทองซะก็คือเหมือนออมเงิน ทองไปอะไรเงี้ย ส่วนหนี้ธุรกิจเนี่ย ถ้าวันที่ธุรกิจจะเจ๊งเนี่ย เออ ต้องดูว่าถ้าเราเอาทองเก็บเรามาลงแล้วเราไปต่อได้เนี่ย อันนั้นอีกส่วนหนึ่ง แต่ตอนนั้นมันก็พิจารณายากเนอะ แต่โดยปกติแล้วนะ เวลาเขา management port พวกนี้เขาจะไม่ค่อยเอามาปนกัน เออ อันนี้พูดถึงหนี้ดีก่อนนะ เพราะว่าเขาจะหาทางในเชิงที่ ที่แบบว่า เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้หนี้ธุรกิจเนี่ยเขากู้ผ่านธนาคารได้ไหม กู้นู่นกู้นี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย พยายามจะไม่แบบยุ่งกับเงินออมที่เป็นอีกกองหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ถ้าเป็นเป็นถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ลองพิจารณาดูว่า เพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมา ธุรกิจพี่ล้มแล้วอะ ชีวิตส่วนตัวพี่จะล้มด้วย คนคนรวยเขาเวลาธุรกิจล้มก็จะที่เขาว่าล้มบนฟูกเพราะอะไร เพราะเขารู้แล้วว่าธุรกิจนี้ล้มก็คือล้มปล่อยล้มไปเลย แต่ธุรกิจอื่นจะไม่มาผูกกัน หรือเงินออมทองคำอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มาผูกกัน อ่า ถ้าเป็นอันเนี้ยโอเค หนี้ดีหรือบ้านก็ได้ อย่างถ้าเป็นบ้านเนี่ย ผมไม่เอา ผมไม่ขายบิตคอยน์เพื่อมาโปะบ้านเด็ดขาด เออ เพราะว่าบ้านเนี่ย ดอกเบี้ยต่ำมากพี่ บ้านดอกเบี้ยตอนนี้นะ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบแล้วกัน พี่ไป ซื้อบ้าน รีไฟแนนซ์ รีเทนชั่น อะไรก็แล้วแต่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบนิดหน่อย เรา ผมเนี่ย เวลาผมไป retention นะ สิ่งที่ผมทำคือลดดอกเบี้ยไม่พอนะ ผมยังขอลดการผ่อนเงินต้นด้วย เพราะว่า หนี้เนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเงินเสื่อมค่าเนี่ย แล้วเรารู้ด้วยใช่ไหมว่าในอีกทางนึงอ่ะ หนี้ก็เสื่อมค่าเหมือนกัน เพราะหนี้คือเงิน ถ้าเงินมันเสื่อมค่าแปลว่าหนี้ก็เสื่อมค่า ในวันนี้ที่เราใช้หนี้สมมุติเราใช้หนี้เดือนละหมื่นเนี่ย ผ่านไปสิบปีข้างหน้าแล้วเราก็ยังใช้หนี้เดือนละหมื่นอยู่อะ ถ้าเทียบกันจริงๆอะ สิบปีข้างหน้า ข้าง สิบ ปีข้างหน้าถ้าเทียบกันเงินเฟ้อเท่าหนึ่งใช่ป่ะ จริงๆแล้วถ้าเทียบกับวันนี้ เราใช้หนี้แค่เดือนละ ห้าพัน นะ เพราะเงินมันเฟ้อ ถ้าเทียบกันอ่ะ ผม ผมจะไม่ ไม่ขายพวกทองคำ บิตคอยน์มาจ่าย รีบจ่ายหนี้ เพราะว่าหนี้ผมเป็นหนี้ดี แต่ถ้าหนี้ไม่ดี ส่วนตัวแนะนำให้ขายทองคำและโปะ เพราะหนี้ไม่ดีมันทำให้ชีวิตแย่ เช่น หนี้ไม่ดีเช่นอะไร บัตรเครดิต หนี้ส่วนบุคคล พวกนี้หนี้ที่แบบเราติดบัตรเครดิต แล้วดอกเบี้ยมันประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ผมไม่ แล้วแต่เจ้าอ่ะ ผมจะโปะหนี้ คนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนะพี่ ส่วนใหญ่เป็น สามสี่ ใบขึ้นไปหมด เออ แล้วเขาก็เหมือนแบบกู้หนี้บัตรที่สี่มาจ่ายบัตรที่หนึ่ง วนลูปชีวิตไม่วังวังวนอยู่ในหนี้มืดมนหาทางออกไม่ได้ พวกเนี้ยมันถ้าจะทำอะไรชีวิตไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นพี่ต้องโปะหนี้ให้ได้ พวกหนี้เสียต้องโปะทิ้งให้ได้ ถ้าพี่โปะทิ้งไม่ได้ สามเดือนพี่ไม่จ่าย พี่เป็น N เอ่อ เป็นหนี้เสีย เอ็น พี แอล ใช่ไหม พอหนี้เสียประวัติไม่ดีอีก ทำธุรกรรมกับอะไรธนาคารอะไรทำไม่ได้อีก ชีวิตมัน มันเลเวลเลทไม่ได้ ซื้ออะไรไม่ได้เลย เออ สรุปแล้วกัน ผม ผมอธิบายยาวไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นหนี้ดีส่วนตัว ผมแยกกองกัน ไม่เกี่ยวกัน หนี้ดีก็เหมือนอารมณ์แบบคล้ายๆทำธุรกิจ เอาจริงนะพี่ บ้านเนี่ย ถ้าพี่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยนะ เหมือนพี่ทำธุรกิจเล็กๆอ่ะ ถูกไหม เหมือนพี่ทำธุรกิจเล็กๆ ว่าพี่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ค่าบ้าน ไม่ใช่ค่าเช่านะ ค่า ค่าจ่ายหนี้ธนาคารเนี่ย เดือนละหมื่น เหมือนพี่ทำธุรกิจอ่ะ เพราะถ้าพี่ให้คนอื่นเช่าแปลว่าพี่อ่ะ จะได้เดือนละหมื่นแทน แล้วพี่ก็เอาไปจ่ายธนาคารอีกทีนึงใช่ป่ะ แต่เนี่ยเหมือนพี่เช่าบ้านตัวเอง แต่เราก็ต้องจ่ายธนาคารใช่ไหม ในอีกมุมนึงนะ แต่ก็ไม่อยากให้คาดหวังตรงนี้เยอะ อสังหาเองเนี่ย แม้ว่ามันจะโตต่ำก็ตามเนี่ย เฉลี่ยนะ เฉลี่ยทั้งหมดอสังหาโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโตต่ำ แต่ แต่บางทีอ่ะ เวลาเขาขาย ขายมือหนึ่งเนี่ย เขาขายต่ำยาก มือหนึ่งจะขายแพง เพราะอะไรรู้ป่ะพี่ ค่าวัสดุก่อสร้างมันเพิ่มขึ้นทุกปี วัสดุก่อสร้างเนี่ย เฉลี่ยนะ ค่าวัสดุก่อสร้างที่ทำเนี่ย พวกเนี้ย ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มือหนึ่งมันก็เลยจะขายค่อนข้างสูง เออ มันขายค่อนข้างสูง ใครที่ทำธุรกิจอสังหาเนี่ย ถ้าไม่ได้แบบ เออ ปลูกหมู่บ้านใหม่แล้วก็ขายเนี่ย ที่เขาแบบซื้อ ซื้อของ ซื้อ ซื้อ ซื้อบ้านมารีโนเวทแล้วก็ขายเนี่ย เขาต้องหาซื้อของถูกนะ เออ ไปหาซื้อบ้านคนที่แบบรู้สึกว่าแบบ เออ อยากรีบๆขายบ้านอ่ะ ขายถูกๆอ่ะ เขาก็ไปซื้อมารีโนเวทแล้วก็ขายต่อ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคไหม เนาะ ตอบยาวไปนิดนึง หนี้ไม่เกิด อ๋อ โอเค ถ้าเป็นหนี้บัตร เอาง่ายๆ บัตรเครดิตอย่างเงี้ย เป็นผมนะ อันนี้แล้วแต่คนนะ ถ้าเป็นผมอะ ผมขายบิตคอยน์หรืออะไรก็แล้วแต่ทิ้งเลยแล้วก็โปะหนี้แล้วผมขอเริ่มต้นชีวิตใหม่จากศูนย์ เพราะว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่จากศูนย์เนี่ยมันยังไปหนึ่งแล้วก็โดดไปห้าไปสิบได้แต่คนที่ติดลบอ่ะ มันจะอยู่ในวังวนของหนี้ เผลอๆตอนแรกนะ สมมุติเราเราเป็นหนี้แล้วเราเป็นหนี้แบบบัตรเครดิต สี่ห้า ใบสมมุติสัก สี่ห้า เดือนเดือนเริ่มหมุนไม่ทันเนี่ยติดลบไปสามแล้วสมมุตินะ สี่ห้า ใบติดลบไปสาม พอเวลาผ่านไปอีกสามเดือนหกเดือนปีนึงอ่ะ มาเจอกันอีกทีนึงนะพี่อันนี้คือคนที่แก้หนี้ไม่เป็นนะ เขาจะติดลบเป็นสิบเลย เพราะว่าพอมาเจอกันอีกทีจากบัตรเครดิต สามสี่ ใบเป็นเป็นสิบใบติดมั่วกันไปหมดชีวิต มันมันจมแล้วมันไม่ขึ้นได้เลยคนที่เป็นหนี้อ่ะไม่มีทางหนี้ไม่หนี้เสียหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ไม่มีทาง พี่เอามาโปะ แล้วเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่แล้วเริ่มออมใหม่ ชีวิตเดินง่ายกว่า ตื่นมาวันที่เราปลดหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้วันที่ปลดหนี้บัตรเครดิตอ่ะมันคือชีวิตใหม่เลยพี่และพี่จะเริ่มต้นชีวิตมั่นคงกว่าการที่แบบ หนี้ก็เป็น ทองก็มีจะจัดการยังไงแต่ผมเชื่อผมเถอะใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตอะทองหมดไปตัดสินใจเอาทองไปโปะแต่ว่า เขาก็อาจจะ อาจจะ manage ได้ไม่ดีเอาจริงพวกนี้มัน มันต้อง manage นะมันต้องหาใครสักคนนึงเป็นผู้ช่วยในการช่วยดูว่าแบบ เริ่มจากตรงไหน จัดการยังไงพูดคุยได้ผมเคยช่วยเพื่อนแก้หนี้เป็นหนี้บัตรเครดิตประมาณ สี่ห้า ใบแล้วก็เป็นหนี้ส่วนบุคคลเป็นหนี้คอนโด ผมช่วยเพื่อนอะ หลุดออกจากวงจรเนี้ยมันใช้เวลาประมาณปีกว่าเกือบสองปี หลุดจากการเป็นหนี้ เออ นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนถ้าใครถ้าใครเป็นอะไรอยู่นะ ก็ จริงๆดูช่องพี่หนุ่ม money Coach อ่ะก็จะตรงมากตรงประเด็นนี้มากนะครับ หนี้ระยะยาวมูลค่ามันลดลงไม่ควรขายค่ะ กระแสเงินสดอ่า กระแสเงินสดสำคัญนะแต่ถ้าเป็นหนี้เสียเนี่ยดอกเบี้ยมันแพงไงพี่บัตรเครดิตมันยี่สิบกว่า แต่ถ้าเป็นหนี้ ดีอ่ะหนี้ดีก็อสังหา หนี้รถก็ไม่ใช่หนี้ดีนะ หนี้ดีต้องอสังหาหรือไม่ก็หนี้ เอ่อธุรกิจ เอออันเนี้ยหนี้หนี้ดีนะครับ